ขอให้พ่อช่วยอธิบาย ทวิเหตุกะบุคคล กับติเหตุกะบุคคล ต่างกันอย่างไรคะ
เรื่องนี้สำคัญมาก ขอให้เพื่อนชาวพุทธทั้งหลาย ได้โปรดกรุณา ฟังและตรึกตรองตามไปด้วย ให้ถูกต้อง เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ที่ว่าสำคัญยังไง สำคัญก็คือว่า เราทุกคนเนี่ยนะ ผู้พูดผู้ฟังหรือทุกคนไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่ามนุษย์สัตว์อะไรในโลกเนี้ยเกิดมาแล้วต้องตาย เราจะต้องตายทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตายเนี่ยนะ เป็นเวลาที่สำคัญมากเลย เวลาที่เราตายสำคัญมากเลย และตามรูปเนี่ยนะ จะเป็นรูปของ มัทธกุณฑลี เป็นเทวดานะ มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะ เนี่ย เป็นรูปแบบ ไปเกิดเป็นเทวดานะ <laughs> อย่าลืม ไปเกิดเป็นเทวดา คือตามหลักมีว่า วิถีจิตสุดท้าย วิถีจิตสุดท้ายของชาตินี้นะ มีอารมณ์ใด มีสภาพธรรมใด เช่น โลภะโทสะโมหะ หรืออโลภะอโทสะอโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะนี่เขาเรียกติเหตุหรือเหตุสาม ใช่ไหม ถ้าวิถีจิตสุดท้ายของชาตินี้มีอารมณ์ใด ตาย คำว่าตายคือ จุติจิตเกิดแล้วดับคือตาย จะต้องต่อด้วยปฏิสนธิจิตคือเกิดทันทีไม่มีภวังค์ขั้น เร็วยิ่งกว่าการกระพริบตา เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่า ก่อนที่เราจะตายใช่ไหมเหมือนมัทธกุณฑลีที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก่อนจะตาย โอ้ทรมานมากเลยกำลังจะตายอยู่แล้ว นอนที่ระเบียง บิดาก็เป็นคนขี้เหนียวทั้งที่เป็นเศรษฐี ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยกำลังจะตาย พระผู้มีพระภาคเจ้า เล็งเห็นด้วยพระญาณเสด็จมาโปรด มัทธกุณฑลีหันหน้าเข้าฝา เอ๊ะเห็นแสงอะไรโมโอ้โหสว่างเหลือเกิน หันมาดู โอ้โห เห็นภาพพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จประทับยืนเปล่งพระรัศมีโอ้โห มีความเลื่อมใสเป็นล้นพ้น ตายไปเกิดบนสวรรค์เป็นทวิเหตุกะบุคคลมีเหตุสอง คืออโลภะอโทสะ ขาดอโมหะ อโมหะจะต้องมีในขณะพิจารณารูปนาม ถ้าสมมุติว่ามัทธกุณฑลีท่านเฉลียวใจสักนิดหนึ่ง พิจารณาทันที ที่เรามีปีติ เอิบอิ่มใจเหลือเกินนี้ ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นี่คืออโมหะ ก็จะมีทั้งอโลภะอโทสะอโมหะ เป็นติเหตุกะบุคคลตายปุ๊บเกิดบนสวรรค์ปั๊บ ซ้ำเป็นติเหตุกะบุคคล มีโอกาสบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะคือกิเลส ได้ง่ายบนสวรรค์นั้น อย่าลืมว่าบนสวรรค์นั้น มีศาลาสุธรรมาทุกชั้นของสวรรค์ และมีเทพบุตรที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วแต่อายุบนสวรรค์ยืนยาวท่านจึงไม่ได้ดับสังขารร่างกายก็มาสอน ใช่ไหมก็มาสอนเทวดาเทพธิดา พิจารณารูปนามบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับ และขอให้เข้าใจว่า ปัจจุบันนี้ ในมนุษยโลก พระอรหันต์ไม่มีแล้วในอรรถกถาที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระมหาประชาบดีโคตมี จำหน้าไม่ได้แต่จำเล่มได้พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่37ไปค้นดูอรรถกถาที่ท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัส กับพระมหาประชาบดีโคตมีระบุชัดเลยว่าพระอรหันต์ ในมนุษยโลก ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าเลยพันปีที่สอง อยู่ในพันปีที่สองที่สามเนี่ยจะเข้าพันปีที่สามแล้วไม่มีแล้ว มีอย่างสูงแค่พระอนาคามี ส่วนว่าใครจะ ไปฮือฮาว่าท่านองค์นั้นองค์นี้เป็นพระอรหันต์อะไรก็ <coughs> ตามใจท่าน เราไม่ไปคัดค้านนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปบอกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฮะ ถ้าเราหวังดีเราเตือนด้วยความหวังดีว่าเพื่อนเอ๋ยอย่ากล่าวตู่พระตถาคตเพราะกล่าวตู่พระตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้แล้วเอามาสอน บาปมาก ย่อมตกนรกแต่เราหวังดีต่อเขาเราเตือนเขาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วคนพูดอย่างนี้ จะได้บุญหรือได้บาปกันเล่า ท่านเจ้าประคุณเจ้าขา